วรังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปิยะมะมะนะโมพุทธายะ พระราชชายาเจ้าดาราเทวีปัญจมราชยานิกา พระนางสาพ่อโหกาลา ตัสสา
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววาสนานิวเซอร์ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/1 ค่ะ วันนี้ดิฉันก็ได้เข้าร่วมกิจกรรม พัฒนาอารมณ์สังคมและสติปัญญา ที่วัดมโนธรรมาราม ตั้งแต่วันที่ 23 ถึงวันที่ 25 กรกฎาคม เป็นเวลา 3 วัน 2 คืนค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ ก็ได้ให้เกี่ยวกับการมีสติ และก็สมาธิในการจะทำสิ่งอะไรนะคะ แล้วก็ได้สอนเกี่ยวกับการเดินจงกรม การนั่งสมาธิ ยุบหนอพองหนอค่ะ และก็สามารถไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ก็คือ ในขณะที่เราได้รับการบ้านจากคุณครูนะคะ ก็ให้รู้ให้เรามีสติว่าทำยังไง แล้วก็ตรวจสอบให้ดีค่ะ
เพื่อส่งเสริมและพัฒนาคุณธรรมให้แก่นักเรียน สร้างค่านิยมที่พึงประสงค์ให้แก่นักเรียน และพัฒนาทักษะชีวิตในการอยู่ร่วมกันของนักเรียน อันหนึ่ง การเข้าค่ายคุณธรรมได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องทุกปี นอกจากวัตถุประสงค์จากการดำเนินการที่ได้กล่าวมาข้างต้นแล้ว การจัดค่ายคุณธรรมยังมีความมุ่งหวังที่จะขัดเกลาจิตใจของนักเรียนให้สะอาดผ่องใส และมีความเข้มแข็ง เนื่องด้วยการมีรากฐานแห่งจิตใจที่ดี ย่อมเป็นการเตรียมพร้อมที่จะยืนหยัดอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขในภายภาคหน้า
เรื่อง ซึ่งเป็นการแสดงให้เห็นเจตนาเจตจำนงที่ชัดเจนตามคำขวัญของโรงเรียนที่ว่า ล้ำเลิศคุณธรรม ก้าวนำการศึกษา ดีเด่นดนตรีกีฬา พัฒนาจิตสาธารณะ ในโอกาสที่นักเรียนได้เกิดสติปัญญาอันเฉียบแหลม ในการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม ตลอดจนคิดสร้างสรรค์สิ่งดีๆ เพื่อสังคมของเราต่อไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเปิดโครงการพัฒนาอารมณ์สังคมสติปัญญา กิจกรรมเข้าค่ายคุณธรรม ประจำปีการศึกษา 2557 ณ บัดนี้
ดีหรือไม่ดี เราก็สามารถทำได้แต่คือเจตนาอยู่ที่เจตนาไม่ใช่ว่าคนเราอะเราเข้าใจธรรมะตรงนี้ผิดกันว่า เวลาเราโกหกว่าต้องพูดจริงตลอดอะไรอย่างเงี้ยบางทีอาจคนเขาตีกันสองคนสมมตินะเขาทะเลาะกัน
จงเข่งกล้าสำรวมปากเอาไว้ก็ให้งาม อย่าพูดปากจะมากความทั้งของเคี้ยวของกินสิ่งทุกอย่างอย่าอยากการของคอผิดข้อห้ามอย่าได้น้อมนำมาสัตว์บำบัดครั้นทั้งน้ำผึ้งน้ำอ้อยค่อยประทานปนัดมั่งก็ได้ก็ใส่ตัวข้อที่เจ็ดนั้นจะกี้เดิน สัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริส มัสสารติสาธา
ตื่นตัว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  ว่องไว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 ตื่นตัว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 ก้าวหน้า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 
เช่นหิริโอตตัปปะ เพราะว่าถ้ามีธรรมะสองข้อนี้ก็จะทำให้คนในโลกไม่นรกสัตว์นรกมันปีนต้นงิ้วขึ้นไป ต้นงิ้วเนี่ย ที่ปีนขึ้นไป
สมองใช่ไหมแต่ศัพท์ธรรมะเรียกว่าปัญญาต้องมีความคิดต้องรู้ว่าเราให้ประโยชน์น้อยไม่ดีไหม ไม่ดีอย่างเช่นกรณีมีสองคนเรามีสมมติตัวอย่างอีกคนหนึ่งรวยมาก อีกคนหนึ่งไม่มี
นานเลยนะ จะสัก4 ทุ่ม 5 ทุ่ม คนจนเยอะทำไง เอาไว้ก่อน ดันมาเสียชีวิตซะก่อนดันมาตายซะก่อนน่าเศร้ามาก อาหารแม่ทำจืด แม่ก็บอกว่าไม่มีรสชาติ ตอนนี้ทำเค็มนิดเดียวแม่ก็บอกว่ากินไม่ได้แล้วจะเอาอยัางไง เมื่อแม่
ตามคืน
สวัสดีครับ ผมนายธนกรศรีจันทร์เป็นตัวแทนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/1 ครับ วันนี้ได้มาเข้าร่วมโครงการ พัฒนาอารมณ์สังคมและสติปัญญานะครับ ที่วัดมโนธรรมหรือวัดนางโนครับ ตั้งแต่วันที่ 23 กรกฎาคม ถึงวันที่ 25 กรกฎาคม พศ 2557 ครับ ที่มาได้เข้าค่ายนี้ครับ ก็รู้ถึงหลักธรรมะและคติธรรมต่างๆนะครับ คติธรรมพวกนี้สามารถนำไปเผยแพร่ให้กับครอบครัว และคนที่อยู่รอบข้างได้ครับ คติธรรมบางอย่างก็สามารถมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ เช่นทานามัยครับ คือการให้สิ่งของต่างๆ เช่น เสื้อผ้าอาหารให้กับคน รอบข้างหรือผู้ยากจนครับ